สวัสดีครับทุกคน ถ้าพูดถึงการแปลงร่างในตำนานที่แฟนๆดราก้อนบอลยังคงจดจำได้ไม่ลืมซูเปอร์ไซย่าร่างสี่ต้องติดโผในอันดับต้นๆแน่นอน แม้ร่างนี้จะเคยถูกจำกัดอยู่ในจักรวาลที่ไม่ใช่ภาคหลักจากภาค dragon ball GT แต่ในวันนี้มีสัญญาณบางอย่างที่บอกว่า dragon ball daima อาจนำร่างในตำนานนี้กลับมาในจักรวาลหลัก มิติปีศาจจะเป็นตัวเชื่อมหรือไม่ และอะไรคือเหตุผลที่ทำให้เชื่อว่าซูเปอร์ไซย่าร่างสี่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลหลักได้ มาหาคำตอบไปพร้อมกันในคลิปนี้ครับ และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ ตั้งแต่ที่ dragon ball daima ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ซีรีส์นี้ได้พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ยอดเยี่ยมของแฟรนไชส์ dragon ball ไม่เพียงแค่เพราะตัวเนื้อเรื่องที่เข้มข้นและชวนติดตามเท่านั้น แต่ยังเป็นเพราะการเปิดโอกาสใหม่ๆ ในการนำเสนอแนวคิดที่น่าสนใจ รวมถึงความเป็นไปได้ที่จะเชื่อมโยงสิ่งที่แฟนๆ เคยรักจากภาคเก่าๆ เข้ากับจักรวาลหลักของ dragon ball แม้ว่าตอนแรกจะมีแฟนๆ หลายคนตั้งข้อสงสัยว่า dragon ball daima อาจไม่สามารถสร้างความประทับใจเท่ากับซีรีส์ dragon ball ภาคก่อนหน้า อย่าง dragon ball super แต่ผลตอบรับในระยะยาวกลับสวนทาง ซีรีส์นี้ได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ชมทั่วโลก ทั้งในเรื่องการเล่าเรื่องที่สนุกสนาน การออกแบบตัวละครที่น่าสนใจ และความสดใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในแฟรนไชส์ที่มีมานานกว่า 30 ปี จนถึงตอนนี้การผจญภัยของโกคู เบจิต้า และเหล่านักรบแซดใน dragon ball daima ได้พาเราเข้าสู่มิติปีศาจอันลึกลับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและพลังแปลกประหลาด ความสามารถใหม่ๆ ที่ตัวละครได้แสดงออกมาทำให้เกิดคำถามว่า สิ่งที่ไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อเรื่องต้นฉบับในอดีต อย่างการแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าร่างสี่อาจจะกลับมามีบทบาทในจักรวาลหลักของ dragon ball หรือไม่ ซูเปอร์ไซย่าร่างสี่คืออะไร หากย้อนกลับไปในยุค 90 และต้นปี 2000 แฟน dragon ball น่าจะคุ้นเคยกับซูเปอร์ไซย่าร่างสี่จากซีรีส์ dragon ball GT แม้ว่าภาคนี้จะไม่ได้อยู่ในเนื้อเรื่องที่เป็นทางการ แต่การออกแบบและแนวคิดของซูเปอร์ไซย่าร่างสี่ก็กลายเป็นสิ่งที่น่าจดจำและได้รับความนิยมในหมู่แฟนๆ มาจนถึงทุกวันนี้ ซูเปอร์ไซย่าร่างสี่ไม่ใช่เพียงแค่การพัฒนาร่างในสายเลือดไซย่าแบบเดิมๆ อย่างที่เราเคยเห็นในซูเปอร์ไซย่า1 2 และ 3 แต่เป็นการผสมผสานระหว่างพลังของลิงยักษ์ และความสามารถในการควบคุมสติของร่างมนุษย์ การแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าร่างสี่จำเป็นต้องผ่านกระบวนการที่ยากลำบาก อย่างการเปลี่ยนเป็นลิงยักษ์สีทองก่อน จากนั้นตัวละครจะต้องควบคุมพลังอันมหาศาลของร่างนั้น เพื่อเข้าสู่ร่างที่แข็งแกร่งและสง่างามอย่างซูเปอร์ไซย่าร่างสี่ ความพิเศษของซูเปอร์ไซย่าร่างสี่คือ รูปลักษณ์ที่แตกต่างออกไปอย่างชัดเจน แทนที่จะมีผมตั้งสีทองเหมือนร่างอื่นๆซูเปอร์ไซย่าร่างสี่มีขนสีแดงคลุมร่าง ตาสีเหลือง และหางไซย่าที่กลับมาอีกครั้งทำให้ร่างนี้ให้ความรู้สึกดิบเถื่อน และทรงพลังไปพร้อมๆกัน สิ่งที่น่าสนใจคือการออกแบบของซูเปอร์ไซย่าร่าง 4 มาจากฝีมือของคาซึโยชิ นาคาสึรุ ซึ่งปัจจุบันเป็นผู้ออกแบบตัวละครหลักให้กับ dragon ball daima และนี่ก็อาจเป็นเบาะแสหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่าซูเปอร์ไซย่าร่าง 4 อาจถูกนำกลับมาในจักรวาลหลักของ dragon ball dragon ball daima อาจทำให้ซูเปอร์ไซย่าร่าง 4 กลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลหลักได้อย่างไร สำหรับแฟนๆที่ติดตาม dragon ball daima อย่างใกล้ชิด หลายคนคงเริ่มสังเกตเห็นว่าเนื้อเรื่องในมิติปีศาจนี้มีการเปิดโอกาสให้กับความเป็นไปได้ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นพลังใหม่ของตัวละครหลัก การเชื่อมโยงกับแนวคิดเดิมในแฟรนไชส์ หรือการปรับเปลี่ยนและพัฒนาโครงสร้างพลังของตัวละคร ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ การที่เบจิต้าหนึ่งในตัวละครหลัก สามารถเข้าถึงพลังของซูเปอร์ไซย่าร่าง 3 ได้ ทั้งที่ในจักรวาลหลักเดิมเบจิต้าไม่เคยได้ใช้ร่างนี้มาก่อน การเปลี่ยนแปลงดังกล่าว ไม่เพียงแต่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ แต่ยังเป็นสัญญาณว่าทีมผู้สร้างอาจกำลังเตรียมตัวที่จะนำแนวคิดใหม่ๆ รวมถึงองค์ประกอบที่แฟนๆ รักจากภาค GT กลับมาในแบบที่สอดคล้องกับเรื่องราวหลัก สำหรับซูเปอร์ไซย่าร่าง 4 มิติปีศาจอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ร่างนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลหลักได้ ด้วยคุณสมบัติที่เต็มไปด้วยพลังแปลกประหลาดและกฎที่แตกต่างจากโลกธรรมดา มิตินี้อาจเป็นสถานที่เดียว ที่ทำให้ตัวละครสามารถแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าร่าง 4 ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าทีมงานเลือกที่จะเชื่อมโยงความเป็นลิงยักษ์สีทองเข้ากับแหล่งพลังในมิตินี้ นอกจากนี้การที่คัตสึโยชินาคาสึรุมีบทบาทสำคัญในงานออกแบบตัวละครของไดมะ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ที่ทำให้แนวคิดซูเปอร์ไซย่าร่าง 4 ในเนื้อเรื่องต้นฉบับมีความเป็นไปได้ เพราะเขาเป็นผู้สร้างร่างนี้ตั้งแต่แรก และการนำแนวคิดเก่ามาปรับใช้ในเนื้อเรื่องใหม่ ย่อมเป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มมิติให้กับเรื่องราว สรุป dragon ball daima ไม่เพียงแค่เป็นซีรีส์ใหม่ที่เปิดตัวเพื่อขยายจักรวาล dragon ball เท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่สำหรับการทดลองและปรับเปลี่ยนแนวคิดที่เคยมีอยู่ในอดีต และการนำซูเปอร์ไซย่าร่าง 4 กลับมาในฐานะเนื้อเรื่องต้นฉบับ อาจเป็นหนึ่งในสิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆทั่วโลก ทั้งในแง่ของการเชื่อมโยงอดีตและปัจจุบันเข้าด้วยกัน รวมถึงการเพิ่มความเข้มข้นให้กับเรื่องราวในอนาคต แฟนๆ dragon ball คงต้องรอติดตามกันต่อไปว่า การผจญภัยในมิติปีศาจของโกคูและผองเพื่อนจะพาเราไปพบกับอะไร และซูเปอร์ไซย่าร่าง 4 จะได้ปรากฏตัวใน dragon ball daima หรือไม่ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า dragon ball daima กำลังพาแฟรนไชส์นี้เข้าสู่ยุคใหม่ ที่เต็มไปด้วยความน่าตื่นเต้น และการเปลี่ยนแปลงที่น่าประทับใจ เพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างกับ dragon ball daima มีโอกาสหรือเปล่าที่ตำนานซูเปอร์ไซย่าร่าง 4 จะถูกปลุกขึ้นมา และกลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลหลัก มาร่วมพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการผจญภัยครั้งต่อไปของเรา และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณครับ